ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำนะครับ เกี่ยวกับไอคอนของโทรศัพท์ Realme นะครับ คุณผู้ชมรู้สึกไหมครับว่าทำไมรู้สึกว่าไอคอนทำ ของโทรศัพท์เรามันธรรมดาอย่างเลยครับ อยากเปลี่ยนให้มันเท่ๆนะครับจ้าบนี่ครับหรือว่ามี รูปไปเท่ตามไอคอนเรานะครับ นี่นี่นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็ต้องกดเข้าที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ กดแช่ไว้ครับ กดแช่กดค้างไว้นะครับ เมื่อมันขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ วิดเจ็ตภาพพื้นหลังลักษณะพิเศษการตั้งค่านะครับ ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นี่นะครับ ของ Realme จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปภาพ จะแตกต่างจากโทรศัพท์พวก Samsung Oppo นะครับ ผมเป็นรุ่น Realme Android สิบ นะครับ มันจะมีโหมดหน้าจอหลักนะครับ นี่ครับ แบบมีโหมดมาตรฐาน โหมดลิ้นชัก โหมดแบบง่ายนะครับ นี่นะครับ จะพาไปดูนะครับ ท่าทางการดึงไอคอนลงนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าลักษณะไอคอนนะครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ มีให้เราเลือกนะครับ มีค่าเริ่มต้น มันจะเป็นรูปภาพอย่างนี้นะครับ ไอคอน เอ อาร์ ที นะครับ บวกใช้ไอคอนที่ออกแบบใหม่สำหรับแอป ของบุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเปลี่ยนภาพนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับว่าเราอยากได้แบบไหน แล้วก็เลือก ว่าเท่ไม่เท่ สวยไม่สวย แล้วก็เลือกเอาเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะวัสดุ แล้วก็กรวดหินกำหนดเอง ใช้ไอคอน เอ อาร์ ที บวกนะครับ ลักษณะวัสดุก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่ไอคอน เอ อาร์ ที บวก มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ของกรวดหินนะครับ ก็จะเปลี่ยน ก็เท่อีกแบบนะครับ แล้วก็กำหนดเอง กำหนดเองก็จะมีให้เลือกนะครับ แบบนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็รูป นี่ต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราจะได้แบบไหน แล้วก็ เข้าไปนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบ พื้นหน้า พื้นหลังครับ พื้นหน้าแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเลือก นะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ไอคอน ให้เป็นไหนครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แบบซูมเล็กซูมใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีสาระล้วนเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วกดใช้เข้าไปนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับตาม ดูคลิปผมนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ